วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำเป็นคำตาย คำเป็น คำเป็นคือคำที่ประสมด้วยสระเสียงยาว กรณีไม่มีตัวสะกดนะคะ เช่น คำว่ากา คำว่าสี คำว่าหู และอื่นๆค่ะ คำที่ประสมด้วยสระอำ สระไอ สระเอาด้วยค่ะ แต่ถ้าคำเป็นคำที่มีตัวสะกดนะคะ คำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กล แม่กลม แม่เกย แม่เกิว และแม่กงค่ะ วิธีการจำง่ายๆในตัวสะกดของคำเป็นนะคะ นมยวงค่ะ นมยวงคือแม่กล แม่กลม แม่เกย แม่เกิว และแม่กงค่ะ คำตาย คำตาย คือคำที่ประสมด้วยสระเสียงสั้น ไม่มีตัวสะกดนะคะ เช่น คำว่ากะปิ มะระ และ แกะ และอื่นๆค่ะ ส่วนถ้าคำตาย คำที่มีตัวสะกดนะคะ จะเป็นคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กก แม่กบ แม่กดค่ะ วิธีการจำง่ายๆค่ะ กบฏนั่นเอง ไม่ยากใช่ไหมคะ คราวนี้ครูมีหลักการจำง่ายๆมาฝากค่ะนักเรียน หลักการจำง่ายๆเลยเทคนิคง่ายๆเลยนะคะ ยาว เป็น นมยวง สั้น ตาย กบฏ ยาวนะคะ คือคำเป็นนะคะ คำเป็นยาวก็คือคำที่ประสมด้วยสระเสียงยาวในกรณีไม่มีตัวสะกดค่ะ แต่ถ้ามีตัวสะกด ก็จะเป็นมาตราตัวสะกด แม่กล แม่กลม แม่เกย แม่เกิว และแม่กง นั่นก็คือนมยวงนั่นเองค่ะ ส่วนสั้น ตาย คำตาย ถ้าประสมสระจะเป็นสระเสียงสั้นนะคะ กรณีไม่มีตัวสะกดนะคะ แต่ถ้ามีตัวสะกด ก็จะมีตัวสะกดมาตราแม่กก แม่กบ และก็แม่กด หรือกบฏนั่นเองค่ะ การจำง่ายๆนะคะ นำไปใช้ได้เลยนะคะนักเรียน เราจะมีเราจะเรียนเรื่องการใช้คำเป็นคำตายเนี่ยมันจะอยู่ในการผันวรรณยุกต์นั่นเองค่ะการผันวรรณยุกต์นะคะก็จะแบ่งออกเป็นคำเป็นที่มีสระเสียงยาวนะคะแล้วก็คำตายที่เป็นผสมด้วยสระเสียงสั้นนะคะจะเข้าใจได้ง่ายนะคะถ้าเรามีความรู้พื้นฐานในเรื่องของคำเป็นคำตายค่ะหรือนักเรียนชั้นป .หก นะคะเราจะเจอในข้อสอบ โอเน็ต เลยค่ะหรือจะเป็นข้อสอบเข้าม หนึ่ง ก็มีเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเรียนรู้ไว้นะคะหลักการจำง่ายๆนะคะจำและนำไปใช้ได้เลยค่ะ